สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจ เราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ ในห้วงเวลาเพียง 2 ชั่วโมงก่อนเที่ยงคืนของวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ท่ามกลางม่านควันแห่งไฟสงครามที่ปกคลุมแนวยุทธภูมิบริเวณปราสาทตาควาย ทหารไทยได้จารึกวีรกรรมอันหาญกล้าลงในแผ่นดินนี้อีกครั้ง ศัตรูที่บุกเข้ามานั้นคือหน่วยรบพิเศษ BHQ ซึ่งเป็นหนึ่งในกำลังหลักของกัมพูชา พร้อมสนับสนุนโดยระบบยิงจรวด BM-21 หลายลำกล้อง ยิงถล่มเป็นระลอกอย่างหนักหน่วง และที่น่ากังวลที่สุดคือ มีรายงานว่าข้าศึกได้ใช้โดรนพลีชีพหลายลูกเข้าก่อเหตุแบบเจาะจงเป้าหมาย โดยมีนักบินควบคุมโดรนฝีมือระดับนานาชาติ ที่คาดว่าได้รับการว่าจ้างจากภายนอกเข้าร่วมปฏิบัติการในพื้นที่ บางรายเชื่อว่าเป็นอดีตทหารรับจ้างจากรัสเซีย ทหารลูกรักฮุนเซน ออปชั่นเยอะ แต่ BHQ ถนัดรบในเมืองมากกว่าชายแดน การปรากฏตัวของกองทัพโดรนจึงถูกเชื่อมโยงว่าเป็นของ BHQ เหตุเพราะได้ไปฝึกการบินโดรนกับจีนมาหลายหลักสูตร แต่ที่พบเห็นมีบินราว 40 ลำ ที่สำคัญมีรายงานว่าบินเข้ากองบิน 21 อุบล ราว 10 ลำ คาดว่ามีเป้าหมายที่ F-16 น่าแปลกที่ฮุนเซนสั่งใช้กองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน BHQ ในวันสุดท้ายของการสู้รบ ในวันเจรจาหยุดยิง ทั้งๆที่ส่ง BHQ มาอยู่ในพื้นที่ช่องบกและพระวิหารมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน แต่ปรากฏว่าไม่ได้ออกมารบที่ชายแดน โดยให้ทหารบ้านและทหารหลักของกองพลสนับสนุนในพื้นที่สู้กับทหารไทยไป ที่ตายตายกันไปจึงไม่มี BHQ ด้วยเพราะไม่ชินกับพื้นที่ชายแดนและภูมิประเทศ BHQ จึงไม่ได้รบกับทหารไทย เพราะถนัดรบในเมืองมากกว่า เพราะจัดตั้งและฝึกมาให้เป็นกองกำลังป้องกันผู้นำและป้องกันการถูกรัฐประหาร อัตราการรบของฝ่ายตรงข้ามนั้นเหนือกว่าหลายเท่า ทั้งจำนวนพลและอาวุธ ทุกอย่างชี้ว่าไทยน่าจะถอย แต่ไม่มีใครถอย ร.31 DAF หรือทหารราบส่งทางอากาศ หน่วยเดียวในประเทศ ยืนหยัดอย่างมั่นคงบนแนวหน้าปะทะซึ่งหน้าแบบประชิดกับศัตรู และยังรับมือกับการโจมตีจากอากาศและโดรนในเวลาเดียวกัน สถานการณ์รุนแรงถึงขีดสุด แต่พวกเขาไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว พื้นที่ปราสาทตาควายคือจุดที่ยากที่สุดของแนวรบชายแดน เพราะเป็นพื้นที่ราบ เปิดโล่ง ไร้ที่กำบัง ต่างจากสมรภูมิอื่น ๆ ที่ฝั่งไทยมีภูมิประเทศสูงชันช่วยสนับสนุนทางยุทธศาสตร์ แต่ที่นี่คือพื้นที่ที่ต้องอาศัยหัวใจ ไม่ใช่แค่แผนที่ ปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายตั้งรับจะอยู่ที่ต่ำ ฝ่ายเข้าตีจะอยู่ที่สูง และไทยยังไม่สามารถยึดพื้นที่ได้ทั้งหมด และด้วยข้อจำกัดในการปฏิบัติการและกฎหมายระหว่างประเทศ ทำให้เราไม่สามารถใช้ทุกวิธีเพื่อยึดพื้นที่ปราสาทตาควายได้ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่หนักที่สุดในวันนี้ นอกจากพื้นที่ตั้งรับจะเสียเปรียบ ฝ่ายกัมพูชายังโถมกำลังจำนวนมหาศาลเข้ามา ทำให้วันนี้ฝ่ายไทยต้องตั้งรับอย่างยากลำบาก มีข่าวว่าหลายฐานแตก รวมถึงต้องขอรับการสนับสนุนทางอากาศจำนวนมาก ซึ่งตลอดคืนนี้เครื่องบินขับไล่ F-16 บินทิ้งระเบิดสนับสนุนอย่างต่อเนื่องหลายเที่ยวบิน โดยใช้ระเบิดขนาด 500 และ 2,000 ปอนด์เข้าทำลายและลดทอนประสิทธิภาพของกำลังรบของฝ่ายกัมพูชา และในที่สุดพวกเขาปลดป้องปราสาทตาควายไว้ได้ อธิปไตยยังอยู่ภายใต้ธงไตรรงค์และแผ่นดินไทยยังคงเป็นของคนไทย และค่อนข้างแน่นอนว่าเราต้องมีความสูญเสียที่นี้จำนวนมาก ทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิต แต่สิ่งที่รับประกันได้ก็คือจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตของศัตรูของเรามากกว่าเราอย่างเทียบไม่ได้ ขอคารวะทุกชีวิตที่ยืนหยัด ณ ยุทธภูมิตาควาย ขอสดุดีนักรบไทย ผู้ปกป้องแผ่นดินด้วยเลือดเนื้อและหัวใจ เพราะชาติจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีคนพร้อมจะยืนหยัดในจุดที่คนอื่นถอย การยืนหยัดเพื่อปกป้องแผ่นดินจนถึงวินาทีสุดท้าย ถือเป็นเกียรติสูงสุดของทหาร ซึ่งเป็นผู้ที่พร้อมสละแม้ชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ หลังจากนี้ขอให้สังคมไทยช่วยกันดูแลทหารผ่านศึก ซึ่งถือเป็นผู้มีพระคุณสูงสุดของประเทศ ให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตต่อไปอย่างมีเกียรติ หรือดูแลครอบครัวของทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตเพื่อภารกิจในวันนี้ ตำนานที่ปกป้องปราสาทตาควายจนถึงวินาทีสุดท้าย จะเป็นเรื่องที่เล่าขานไปอีกนาน และจะเป็นการส่งสัญญาณให้ศัตรูของเรารู้ว่า แม้แต่วิญญาณศัตรูต่างชาติ คนไทยก็จะไม่ยอมให้ย่างกรายเข้ามาในแผ่นดินไทย เพราะทหารไทยยอมแลก
สวย สวย ยิงกดไว้ นั่นแหละ ยิงกดไว้ เอาไป
เรา ร31รบพิเศษ อีก 5 นาทีสุดท้าย เราขอแลกเพื่ออธิปไตยของไทย พวกข้าทหารประเทศไทย จะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ